มันนี้มันก็โกงมันไม่มีจุดอ่อนเลยเหรอ
มันมีพี่โซนบาง
บ้าไปแล้วไอ้เหี้ย3 รุม 1มันไม่ตาย เหี้ยไปแล้วสัตว์
โอ้ ก่อนนอนมาเจออะไรเนี่ย อดีตเม็ดต้ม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 
An enemy has been defeated.
มันตีแล้วมันดูดเลือดนะตีเป็น
Okay.
กูไปแล้ว
An ally has been defeated.
กูไปแล้ว เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันเล่นเป็นเว้ย
อย่างว่านะเป็นเมนของ
ว้า
You have defeated an enemy.
ย เก่งเว้ยแต่ว่า ยังห่างกว่าพี่หน่อยนึง
บอกมันทีซิว่าอย่าเสือกลีลา
โอ้โห
ไอ้เมื่อกี้พี่คิวมาแล้วเมื่อกี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
Has destroyed a tower.
เฮ้ยทำไมมันเล่น skill มันเป็นแบบนี้มันดูดเลือดเหรอนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
skill สองอ่ะ มันจะโจมตีไกลมันจะใช้เลือดตัวเองอะตี
อุ้ยดูดเหี้ยอะไรเนี่ย
ส่วนติมันจะดูดเลือด
ดูดแรงจังวะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
An ally has been defeated.
ถูกโจมตี
นั่นน่ะทำไมมันดูดอย่างนั้นน่ะ
Enemy ultimate. Shut down.
มันนี้มันก็โกงมันไม่มีจุดอ่อนเลยเหรอ
มันมีพี่โซนบาง
บ้าไปแล้วไอ้เหี้ย3 รุม 1มันไม่ตาย
Ace. Enemy triple kill.
เหี้ยไปแล้วสัตว์
โอ้ ก่อนนอนมาเจออะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นเหมือนตัวฝ่ายตรงข้ามเลย
ไอ้เหี้ยแวนมึงทักไปถามดิว่ามึงขอกู้กับไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
ฝั่งตรงข้ามได้ไหม กูดูทรงตังแม่งไม่ไหวเลย
เอ้า ไอ้ เปิดไปกดฟิกอีกหวย
<laughs> รัวจัดเลยเกมเนี้ย เฮ้ยมันเข้าป่าแม่งอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
กลัวไม่ได้ กลัวไม่ได้เปรียบมั้งกดฟิกต่อให้ก่อน เป็นงั้นไปอีก
ตังห่างเท่าไหร่วะ โอ้ย5,000
มาเยอะว่ะเพื่อนเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครอยู่ก็อยู่เถอะวะไม่อยู่แล้วคนหนึ่งอ่ะ สู้ไม่ไหวแล้ว
เรียบร้อย
Has been defeated.
มันมาแล้วนะ
ดูตัวมันนี้เนี่ย
เข้าจริงนะ อุ้ยดูดเลือดอีกแล้ว
Shut down.
สวยตายแล้วตายแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้โห ตัวเลนแม่งลาหมด
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ
โอ้ยตัวโกงดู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 
Okay.
Has been defeated.
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
โอ้ย ได้ทุกเม็ดจริงๆอ่ะ ยอมรับเลย
ชนะน่าจะเกินไปแล้วทางเราชนะเกมเนี่ยต้องสร้างประวัติศาสตร์
An enemy has been defeated.
พอเรามีแต่แบกคนใหม่แล้วคือเคน กูไม่แบกแล้วสัตว์สภาพนะ ไม่ไหวหรอก
แล้วผมจนสุด
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยเพิ่งชมแม่งเมื่อกี้ตายห่ามซะแล้ว
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮียลาง
Your tower has been destroyed.
ไอสัตว์ผัวเมียไม่เล่นเกมไม่ได้รู้ใจกันจังวะ
ใช่ใช่มันมาจากฟอร์เรนเนี่ย
เฮ้ย
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
เฮ้ย ผิวจังวะ
ถ้ามันใกล้ตายมันจะวิ่งเร็วพี่
อ้าวมีงั้นด้วยวะ
หนีดิ
เกินมาแล้ว
มันไม่ตายมันไม่ตายมันกดเลือดใหม่
An ally has been defeated.
โอ้โห
Your tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ยแบกตัวบอดแล้ววะเนี่ย
Enemy ultimate.
แม่งโหดเกิน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy onslaught. Your tower has been destroyed.
แม่งบวกไม่เกรงใจเลือดกู
An enemy has been defeated.
เลย
Double kill.
ตายแล้วตายแล้ว
เจ๋งแจ๋ว
เทพเทพเทพตายแล้ว
ทำไมอะ ไม่ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ยิงแม่งจังเลยอยู่เอะ
Your tower has been destroyed.
เคนเอาชุดเดียวตายไหม เพื่อนไอตัวนั้นอะ
ไม่ตายนะ
ไม่ตายนะ ถ้าเอาชุดเดียวตายจะดีมากเลย
มันมีดูดเลือดแบบ มันมี skill ดูดเลือดอะ
ช่วยด้วย โจมตี โจมตี ฟลอเรนติโน
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย เคนเคน เคนชอแมน
Ultimate.
ใส่ทุกอย่างที่มี ไม่รอดว่ะ
ด้วย
เจอเสียมตีแล้วนะ
โจมตี ยูเอ
โอ้โห
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ยไม่เกรงใจบ้านกูเลย
An ally has been defeated.
ตายไปซ้ายขาด
An enemy has been defeated.
อุ้ยอะไรอะ
Enemy double kill.
อะไรยึกยักยึกยักเนี่ยไอ้เหี้ย เหี้ยฟอเรนเหรอ
สลิม ฟลอเรนติโน
แม่วับหน้าบ้านกูด้วยนะ
เลือดเหลือน้อยแล้ว ป้อมในของเราถูกโจมตี
มึงมันโง่เว้ยสัตว์
ยูเอ เลือดเหลือน้อยแล้ว
สามทางแล้วอะพี่
มาเด้
พี่สู้ไหวเหรอ
เอ้ยนี่ใครเว้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
บ้านเราถูกโจมตี
โอ้ชีวิตกู สัตว์
ไม่น่าเลย
เฮ้ยเกมสุดท้าย
ผมว่าซินเม็ดนะ
เม็ดไหมดูดิ
ซินเม็ด ผมว่าน่าเม็ดไม่เม็ดฟ้าก็เม็ดส้มเลยอะ ชื่อมันคุ้นมากเลยนะ
ไอสัตว์แม่งมากันเป็นคู่เลยนะ เล่นแบบนี้ว่าแต่ผัวกับเมียเล่นกันแน่เลยสัตว์
เม็ดเขียวนะ
จริงป่ะ